สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนาะค่ะ จากกรณีประเด็นดราม่าเรื่องที่ดิน ระหว่างบอสบิ๊กและกะอดีตภรรยาก็คือแพรวพราวแสงทองนะคะ ที่ถกเถียงกันไปมาว่าแท้จริงแล้ว ผู้ใดเป็นเจ้าของที่แท้จริง ในกรรมสิทธิ์ของที่ดินนี้ และไผสิชนะในเรื่องนี้ เพราะว่าแพรวพราวก็ได้ฟ้องร้องบอสบิ๊กคือกัน ในเรื่องของประเด็นที่ดิน ล่าสุดเนาะค่ะ จากที่แพรวพราวเพิ่นได้เว้าก่อนหน้านี้เนาะ ที่เพิ่นได้เว้าถึงว่าไผที่อยากรู้เรื่องที่ดินก็ขับรถผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ให้อ่านดีๆนี่ อ่านข้อความให้ดีๆว่าข้อความนั้นมันเขียนว่าจั่งใดอ่านให้ครบ คันซั้นก็สิเดือดร้อน และก็ล่าสุดเนาะค่ะ จากที่หลายๆคนได้สงสัยว่าข้อความที่ติดอยู่หน้าบ้านนั้นเขียนว่าจั่งใดก็ยังบ่มีไผรู้เนาะค่ะ ทางด้านของเพจสบายดีทูเดย์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอารูปของป้ายหน้าบ้านที่ติดไว้เนาะค่ะ ว่าเอามาโพสต์ลงในเพจว่าข้อความที่ว่านั้นเป็นข้อความว่าจั่งใดเนาะค่ะ โดยเฮาสิอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ ว่าข้อความนี้เขียนว่าแบบใด แพรวพราวถึงได้ประกาศอย่างชัดเจน ว่าอ่านให้ครบให้ดีคันซั้นสิเดือดร้อนกันเบิดเนาะค่ะ โดยเพจสบายดีทูเดย์มีการโพสต์ข้อความว่า คนติดบ่เขินเหรอสู และก็แนบรูปภาพของป้ายประกาศเนาะค่ะ ป้ายประกาศเขียนว่า ห้ามบุคคลภายนอกบุกรุกเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล ห้ามถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ แพร่ภาพสด ตัวบ้าน ตัวอาคาร ภายในพื้นที่ ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดยโสธร หมายเลขดำที่ ดับเบิลยู อี หนึ่งแปดสอง ทับสองห้าหกแปด จนกว่าคดีจะถึงที่สุด หรือศาลมีคำสั่งถึงที่สุด หากฝ่าฝืนอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้เนาะค่ะได้โพสต์ลงไป ก็ได้มีชาวโซเชียลเขามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ก็ต้องถามว่าบิ๊กเล่นขายของอยู่บ่ ตอนนี้คือมีแต่เว้าบ่จัดการให้มันเด็ดขาดไปเลย ถ้าเป็นของเจ้าของใช้สิทธิ์ติล่ะค่ะ คือเรื่องลูกก็ร้องต่อศาลขอมีสิทธิ์ในโตลูก เมื่อได้สิทธิ์ แต่กะยอมเขาทุกอย่าง ให้เขามีคำสั่งเหนือเจ้าตลอดน้อ คนติดตามเจ้า จั่งข้อยนี่ ศูนย์เฮ็ดให้ถูกต้อง เฮ็ดให้แล้วและก็จบข่าว บิ๊กเอ๋ยเป็นเพราะบิ๊กใจดีใจอ่อนกับเขาหลาย เขาก็เลยเฮ็ดซ้ำเฮ็ดซ้ำแล้วซ้ำอีก ลองเด็ดขาดเบิ่งเด้อบิ๊ก ถ้าเป็นเจ้าของที่ดินก็ใช้สิทธิ์เลย รอบนี้ต้องเด็ดขาดนะบิ๊ก บ่ต้องคิดว่ามันเป็นแม่ของลูก เพราะมันเฮ็ดอิหยังมันก็บ่เคยคิดว่าบิ๊กเป็นพ่อของลูกคือกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่าเนาะ แบบว่านางเคยโตที่อยากสิได้ของแบบฟรีๆ คิดว่าอดีตผัวโง่หัวอ่อน และอีกอย่างอดีตผัวก็ฮักลูกหลาย เลยคิดสิเอาชนะอย่างเดียว เพราะนางเคยโตที่เคยได้มาแล้วหลายๆอย่าง อย่างเช่น แอบซื้อที่ดินสิบไร่หรือยี่สิบไร่ โดยบ่ได้บอกอดีตผัวตอนที่อยู่นำกัน สอง แอบซื้อรถโดยที่บ่บอกผัว คือเงินที่หามานำกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป็นชื่อของเจ้าของเองทุกอย่าง สรุปคือนางเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้นั่นเอง ห้ามด่าข่อยเด้อ ด่ามาข่อยด่ากลับ ไผออกหมายให้งงนะ เขารอโฉนดโตจริงอยู่ค่ะ สามสิบวัน มีคนแอบเอาโฉนดไปเปลี่ยนชื่อ แต่เฮ็ดบ่ได้ พื้นที่ส่วนบุคคลของไผน้อ ห้ามบุกรุกเด้อ ขนของออกไปซะ จัดการให้จบทุกเรื่องเลยค่ะบอสบิ๊ก ในเมื่อบ่ให้เกียรติกันแล้วก็ขาดขาดกันไปเลยค่ะ ส่วนทางด้านของทนายชัยพัฒน์เนาะค่ะ ที่เป็นทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นก็ได้เว้าถึงประเด็นของแพรวพราวที่ได้ติดป้ายประกาศ สั่งห้ามบ่ให้มีการถ่ายรูป บ่ให้มีการบันทึกวิดีโอ สั่งห้ามเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะค่ะ กับที่ดินผืนนี้ ทางด้านทนายพัฒน์เพิ่นก็เลยได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ได้มาเว้าในเชิงของกฎหมายเนาะค่ะ ว่าแพรวพราวสั่งห้ามแบบนี้นั้นสั่งห้ามได้บ่ ทนายพัฒน์บอกว่าแพรวพราวสั่งห้าม และก็ติดป้ายประกาศแบบนี้บ่ได้ เอาเป็นว่าเฮาไปรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนเนาะค่ะ ที่ทนายพัฒน์เพิ่นได้เว้าและก็วิเคราะห์ถึงประเด็นนี้เนาะค่ะ
ในส่วนคดีนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลแล้วก็ตามนะครับเราจะมีสิทธิ์ไปห้ามนะครับจำเลยนะครับหรือผู้ที่ถูกฟ้องคดีนะครับห้ามไปกระทำอะไรต่อทรัพย์นะเช่นเข้าไปในพื้นที่ทรัพย์ห้ามบุกรุกห้ามถ่ายรูปห้ามทำคอนเทนต์ห้ามนั่นห้ามนี่ต่อตัวทรัพย์นั้น ได้หรือไม่ก็ต้องตอบนะครับว่ามันก็คงห้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินนะครับว่าใครผิดหรือใครถูกนะครับดังนั้นเขาก็มีสิทธิ์ของเขาอยู่นะครับเราต้องเข้าใจว่าสิทธิของบุคคลเขาก็มีสิทธิ์ดำเนินชีวิตใช้สิทธิ์ของเขาได้ตามกฎหมายอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าอยากห้ามจริงๆนะครับหลักกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับว่าห้ามจำเลยเข้าไปกระทำละเมิดห้ามกระทำซ้ำห้ามจดทะเบียนห้ามอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้แล้วตั้งแต่มาตราสองห้าสาม สองห้าสามทวิสองห้าสี่นะครับสองหกสี่ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับการห้ามการติดป้ายห้ามมันห้ามกันไม่ได้ฮะมันต้องใช้คำสั่งศาลเท่านั้นนะครับถึงจะห้ามกันได้นะครับนอกนั้นมันไม่ได้อะครับมันไม่ถูกต้องนะครับ
หลังจากที่ทางด้านของทนายพัฒน์ได้เว้าถึงประเด็นนี้แล้วเนาะค่ะ ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ บ้างก็บอกว่า ไผก็เตือนเขาบ่ได้แล้วค่ะ เขาอยู่ในจุดที่ไผเตือนบ่ได้แล้ว บ่คิดว่านางสิเป็นได้ขนาดนี้ อย่างน้อยเรื่องของครอบครัวนี้เฮ็ดให้ประชาชนได้รับรู้กฎหมายนำนะ สำหรับคนที่ใส่ใจก็ได้ความรู้แน่นอน โอ้ย ไผเป็นคนแนะนำติดป้าย ปรึกษาทนายได้บ่ สิห้ามเจ้าของโฉนดเข้าสถานที่ของเขา งงหลาย แล้วสำหรับติ่งที่บอกว่ากำกำลังเฮ็ดงาน กำลังทำงาน มาเบิ่งเด้อ ไผสิเป็นฝ่ายแพ้ ผู้ใหญ่บ้าน โอนเป็นชื่อคนใหม่ยังคะ จริงๆก็อยากให้เทิงคู่นั่นมาออกรายการโหนกระแส แต่เทิงคู่ กลับบ่มาออก มันก็บ่ได้จบ บ่จบกันเลย